อี พี สี่ ครั้งที่เจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด รหัสสองหกแปด อี พี สี่ บทสวดที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสมัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกโอ โอ้ย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสมัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกโอกาลิโกโอ เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังวิโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ เอตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาอิสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาภาวิโยตักกินโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันดัง ยัสสะทารา ยะสะทาสังโกนังอุปชันติสเนหัง มาตาปิติตาโอละหัง มะโปตัง โพต้นจะมหาราชา ตะวันมันสัทธะ กันตะสาลิโต พะพะปวันตุเม สิทธิลาปังชนะ เยมณีจินดาปิยัง ขันธะภนะ พะหุชนะปิยังมะมะ สักกตวาโอสถัง สักกตวาโอสถังอุตมังวรัง พุทธเตชนะโสตินาสปัทวา สัพเพพุทธาภลปตา สักกตวา สักกตวาพุทธรัตนะโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนะโสตนานันสันตุปัทวาสัพเพทุกขาอุปสมตุเตสักกตวาธัมมตนะโอสถังอุตมังวรังปะเลลาหุปสมังวรังธัมมเตชนะโสตนานันสันตุปัทวา สัพเพ สักกตวาสังฆรัตนะโอสถังอุตมังวรัง โอสุทังอุตมังวรังอาหุนยังปาตังสังฆเตชนะโสตินานันสันตุปัทวา สัพเพโลคาวุปสเมนตุเตอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตโลปุสมสาธิสัทธาเทวามุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติโกโอปะนิโกปัจจตังวิจิโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกโยเยทังจัตตาริ พุทธยุคานิอัฏฐปุรุสปุคละเอสะภควโตสาวกสังโฆอานุโยปานุโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโยปุญญาคิตังโลกัสสาติ จินดามณี ปิยมันดัง ยะสัทธา สังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาอหังปะ โพตังจะมหาราชา ตะวันตัง มังโทสัตถุทีโอ กาโลโท สุโพธิสกินจิ เทเวเทโวเย สักขา นีปัง นีชังปะทัสมิง อินเนวะทะตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภควตเม สิทธิลาภังคันหนายเก มณีจินดา ปัญจพุทธปัญจ ญาณ กันตังสาลีปุตโตจักิเนสัจจิ สัตถิลาภังชนา นะเยมณีจินดาปิยัง จะธรรมนะจะทะนัง สัพพสกาพรหมหูชานัง ใช้ปีปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนะโอสถังอุตมังวลัง อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตชนะสตินาสันติปทวาสัพ เพทุขาวุปสเมนตุเตสกตวารัธรรมรัตนะโอสถังอุตมังวลัง โอส อุตมังวลัง ปเลลาหุปัสมังวลังธรรมเตชนะสตินาสันติปทวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสกตวาธรรมสังฆรัตนะอุตม อุโอโอโอตมัง อุโอ สักตวาพุทธสังฆรัตนะโอสถังอุตมังวลัง เอาในยังเปาในยังสังเอชนะสตินาสันติปทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูตโตโลกสัมมาทิสตาติมุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะยิโก สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยิทังจัตตาริปุริสยุคานิสัพพุทธเขสะภควโตสาวกสังโฆอาริโยปาริโยทักขิเนโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตัง โลกัสสาติ จินดามณี ปิยังมันตัง ยะถะสิยะถะทาลัง สังโกนัง อุปสันติ สุเนหังมาตาปิติอรหังพุทโธโพ อรหังอะโอระหังจะ ปะพุทโธ อรหังจะโพตังจะมหาราชา ตะวันมันโปกสัตถุ โนทิปังกาเลเทโวสุสุปะ สุไป โสไป เสธิกันจิ เทเวเทไว เทโวเยสกโกปัจชังคัสมิงกินเนวา ทิตตปิจะกันตา สาลีปุตโตภควันโต ลาธิลาพังชนะชานะ ชานายเกมณิจินดาปิยัง จะพุทธปะนังทะนางสัพเพ ชะสาสนาภาหุชา นาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทโธ พุทโธธัมโมทวิโยพุทโธ ทะ เตเชนะวินาศสันตุปัทวา สัพเพภุขาวุปสเมนตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังวรัง โอสถังอุตตมังวรังปะเลระหุปสมังวรัง ยอม ธัมมะ เตเชนะสุตนะสันตุปัทวาสัพเพภยาวุปสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง สังฆเตเชนะโสตินานุสันตุปัทวา เอาเปาในยังสังฆเตชนะโสตินานุสันตุปัทวา สัพเพโลคาวุปสเมนตุเต